แปดโลเลยเหรอ
หืม เอาละครับงานนี้ มาแล้วครับ
โอ้ตัวเบอเริ่มเลย
ครับตอนนี้ไอไอทิศไอทิศอยู่ที่แม่น้ำป่าสักนะครับมาตกปลาแปดกิโลครับเห็นไหมล่ะ
โอ้ โอ้ไม่ได้เกี่ยวปากด้วยนะเกี่ยวท้อง
วิ่งมันมันวิ่งเกี่ยวด้วยไงครับ
โอ้
โอ้ยตก ไงอันอันซ้ำตัววังหันตัวเดียวกันตัววังหัน
โอ้ย
โอ้
ไม่ได้เกี่ยวปากด้วยเกี่ยวท้องด้วย
อ่าอ่าครับครับโอ้ ตัวที่ใหญ่ที่สุด ตกกันมา
เกี่ยวท้องเหมือนกัน
โอ้
ปลาไม่ได้กินเลยนะ
บกกือ นี่แหละ
นี่ขนาดนี่ขนาดกูไม่กินกูยังติดเบ็ดอีกเลย
แต่ละตัวนี่ตัวนี้ก็แยกกันตรงหันนะโอ้ย อีพ่ออีแม่ทางโลเอ็ดเอ้ยถ้าจะกินปลาได้ทีนี่ ได้กันมาสามตัวมีแต่ตัวซ้ำกัน ตัวอันซ้ำปลาสลิดนี่นะโอ้ย อีพ่ออีแม่ผมผมอยู่ทางโลเอ็ดกับทิทากินปลา
เดี๋ยวรอรอรออีกสักครึ่งชั่วโมง
เออเอารอรออีกครับ ส่วนอาทิตย์ก็ได้มองนอนแล้วได้ครับเด้อ นี่แหละคุณตุกนมสระบุรีแก่งคอยครับ นอนอยู่เงี้ยนมตุก
เดี๋ยววันนี้ปลาไม่ได้ก็กินหมาหมาเยอะอยู่
พ่อแม่พี่น้องทางร้อยเอ็ดกับติทาไอทิศ เอาปลาจากสระบุรีแกงก้อยไปเด้อ นอนเว้นกัน พูดนะแต่ละโต
โอ้ปล่อยไปเถอะ
โอ้ยพ่อแม่พี่น้องทางร้อยเอ็ดเลย เสียใจเสียใจ
ปล่อยไป นี่มันต้องอย่างนี้มันต้องเหี้ยมเหี้ยม
ส่วนไอทิศกับทิศนอนเว้นทาละกันนี่พุ่นละ แรงๆหมดเลย รีบไป นอนเว้นตอนนี้บรรยากาศที่ดีพี่น้องริมน้ำเงียบเงียบฟังเพลง
มีสาวมีสาวสักคนเนาะ
ฮะ
มีสาวสาวสักคน
ทำอะไรอ่ะ
เอ้า ทำอะไรนอนเล่นจ้ำจี้
นอนแย่ใส่เบอร์กันเนาะ อยู่ใต้ห่มไผ่พี่น้อง ได้กินว่าบูปลานี่ก็ว่ากันได้ กินแมนเงียบปลานี่แล้ว เอาสู่เขาตุก